เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็สวัสดี FC แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ FC ที่เข้ามาพูดมาคุยการส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็บอกนะครับว่ามีการซื้อขายกันบ้างปฏิเสธกันไปก็เยอะนะครับก็เป็นเรื่องปกติครูโด่งอยากให้มองเป็นเรื่องปกตินะครับหลายๆเหรียญที่มีการประกาศรับซื้อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ได้มีเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับแต่นำเหรียญที่ตัวเองเก็บเอาไว้เนี่ยส่งเข้ามาครูโด่งรับซื้อครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งต้องซื้อ ก็อธิบายไปว่าเหรียญเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานไม่มีราคานะครับก็พยายามอธิบายไปนะครับหรือว่าบางคนก็ส่งเหรียญเข้ามาให้ช่วยประเมิน ก็บอกว่าเป็นเต็มใจนะครับเต็มใจให้ช่วยประเมินให้แต่ก็ต้องอาจจะใช้เวลาอาจจะช้าไปบ้างก็อย่าโกรธเคืองกันเนาะ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งขอใช้คำว่ามาประกาศรับซื้ออีกหนึ่งหน เหรียญนี้ครูโด่งก็อยากได้เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากนั่นก็คือเหรียญ1บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นปีพุทธศักราช 2530 นี่ครับผมเหรียญ1บาทปีพุทธศักราช 2530 นะครับจำนวนการผลิตนี่โอ้โห หลายร้อยล้านเหรียญ 200-300 ล้านเหรียญนะครับนี่ครับผมแต่ว่าที่บอกว่าเป็นเหรียญ หายากข้อที่1นะครับเป็นปีลึกๆนี่ครับผมเหรียญแรกก็จะเป็นปี 2529 แล้วก็ ปี 30 นี่ก็เป็นปีลึกๆตอนนี้ก็ผ่านมานะครับ38 ปีอ่ะโอ้โหก็ถือว่านานพอสมควรเลยนี่ครับผมใครมีเหรียญปี 2530 นะครับครูโด่งขออนุญาตนะประกาศรับซื้อนะครับนี่เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาต นี่ครับผมเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับครูโด่งให้ดูนะ ครูโด่งตามหาเหรียญ1บาทปี 2530 ที่เป็นพระเศียรตรง ใครมีเหรียญ1บาทปี 2530 ที่เป็นพระเศียรตรงทักทายครูโด่งมานะครับขอเน้นย้ำนะครับพระเศียรตรงเหรียญปกตินี่ยังไม่รับนะทำความเข้าใจกันนะครับเนาะ โอเคนะครับเหรียญใครมีเหรียญ1บาทพระเศียรตรงทักทายครูโด่งมานะครับเนี่ยอยู่ในมือของครูโด่งนี่ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติยังไม่รับเนี่ยถ้าหมุนจับเหรียญดูแล้วหมุนดูเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับขออนุญาตยังไม่รับซื้อแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงเราก็ยังรับอยู่นะครับยังรับอยู่แล้วก็ตามหาอยู่ด้วยพูดง่ายๆคือ 1,000 บาทนี่ไม่ขาด ถ้ามีนะครับปี 2530 พระเศียรตรง 1,000 บาทไม่ขาด เนี่ยครับผมก็อย่างที่บอกนะครับครูโด่งเป็น นักสะสมเนาะ แล้วเราก็อยากได้หลายๆพ.ศ.เช่นครูโด่งเก็บพระเศียรตรงเนี่ยปี 2531 ใครเป็น FC จะเห็นนะครับว่าครูโด่งมีเก็บหลายสิบพ.ศ.แล้ว พอเราเก็บเอาไว้เราก็คือคนที่เป็นนักสะสมอะอยากได้แบบ หลากหลายแล้วมาเก็บเป็นคอลเลกชันเช่นมีพระเศียรตรงถ้ามีตั้งแต่ปี 2530 ขึ้นมาจนถึงปี 2560 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะ work มาก จะ happy มากเลย ก็ลองดูนะครับคนที่เป็นนักสะสมก็ประมาณนี้แหละ ของครูโด่งก็ตามหาไปวันหนึ่งเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราวันนี้ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ใครมีเหรียญ1บาทปี 2530 ทักทายเข้ามานะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.